โอ้โห โอ้โห ทาหน้ามั้งลูกเอาทาหน้ามาโกยทาหน้ามาทาหน้าโกยทาหน้าเออโกยทาหน้าโกยทาหน้าทาคอ เนี่ย เนี่ยเอาไว้ทาพ่ออ่ะ ทาคอ
ลงนอนเลย
ไหนทาโจ้ยมั้งไอ้โจ้ยอยู่ไหนไอ้โจ้ยน้อยไหนโจ้ยไอ้โจ้ยอยู่ไหน
ไม่ยุ่งแล้วพ่อมาโดนแน่
เอาไม่รู้เรื่องด้วยเนอะ ทายพ่อดูพ่อจะได้ไม่ตี
นอนลงเลยนอนลง
เออ
เออ
เกือบ
<laughs>
สั่งได้
หันหลังด้วย
เอาเกลือเกลือเกลือ
หันหลัง
เกลือเกลือ
หันหลัง
เกลือเออ
หลัง <laughs>
เกลือกเลยเกลือก